ร้านที่แบบเด็ดดังมากดูอุ้ยเสี่ยวหลงเปาโอตายแล้ว เดี๋ยวจะลองดูนะคะเป็นไง โอ้ดูน่ากินมากอ่ะ กินยังไง ไม่สันทัดของร้อนซะด้วย เดี๋ยวก่อนนะ ฮึบก่อนอุ๊ยมันมีน้ำทะลักออกมาน่าจะเป็น โอ้ตายป๊าป๊า ดีมากแม่อันเนี้ย มันเป็นมันปูแบบหอมมากอ่ะ อือหือ The best
ตั้นดูให้จบก่อนไป
อืมอร่อยมาก
ไม่เอาไม่เอา
ต้องไปสั่งเพิ่ม
ใช่
อืม ข้างในไส้แบบ อร่อยมากจริงๆ มากินร้านไหลๆแล้วทีนี้โบก็เขาเขียนว่าน้ำมะนาวใช่ปะนี่จ้ะ สั่งมาใครมากินร้านไหลๆเด้อ มะกรูดเด้อ อย่าไปเชื่อคำเขียนภาษาไทยกินมะกรูดมาเลยจ้า
เปลี่ยนไหม ตั้นดูด้วยหัวนะ
ไม่ทำตาไปงั้นแหละไม่เปรี้ยว
ต้องกินอันนี้ก่อน
หวานหวานแต่กลิ่นมะกรูดจ้ะอร่อย
ดูแล้ว
ไปกระพริบตา
สั่งรอบแรก ไปเซตหนึ่งแล้วคือแบบอร่อยเกินไป ก็เลยต้องสั่งอีกเซตหนึ่งตอนแรกกะว่ากินกรุบกริบรอบแรกสั่งไป1,100แล้วก็อีกรอบหนึ่งจัดเต็มค่ะไปกับเพื่อนนี่คุณคนนี้ ไปด้วยกันไม่มีใครห้ามใครอีกรอบหนึ่ง1,500ล้มละลายตั้งแต่ร้านแรกร้านเช้าเลยจ้ะแล้วมันอร่อยจริงอ่ะ ใครที่มาแบบหนานจริงนะต้องลองร้านนี้คือร้านนี้เขาดังมากจริง
แต่ร้อนอ่ะ แล้วถ้าที่อยู่ในยูโทเปียช้าไหม
The best
มีสล็อตด้วยใช่ไหม
อร่อยมาก
ดูโดดนี่ไหม
โอ้ย
มันให้น้องเลยลูกให้มิน
โอ้ดูใจซี่มากอร่อยมาก
พี่เจลขยับให้น้องนั่งหน่อยลูกพี่เจลเลื่อนกระเป๋าออกไปไว้ข้างหลังแล้วพี่เจลขยับมาลูก ขยับมาขยับไปทางนี้
มา
ไม่เดี๋ยวจะขยับเดี๋ยว
นะ
ตั้นมาอยู่นั่งตรงนี้
ข้าวต้ม
เอาจอมานี่
ไป
หาอะไรวาง
อุ้ยโอ้
โอ้ระวังลูก
อร่อยมาก
โทรศัพท์มันวางไม่ได้อันนี้
เดี๋ยวอันนี้ได้ไหมอันนี้ไม่ช่วยไหม
ไม่ได้เอา
อร่อยจริง
ทิชชู่เอาอะไรมาเอาทิชชู่ เออ
ร้อนมากแต่อร่อยมากคือแบบที่สุดในโลกป๊าป๊า
เฮ้ยอะไรคว่ำหรือเปล่า
ป๊าป๊า อร่อยมาก
อืม อร่อยมันปูแบบดีมากเลย
เยี่ยม
ดีเหรอ
ที่สุด ซุปอะไรไม่รู้อ๋อซุปผักแหละ
จากที่เราพูดกันตอนแรกว่า
ผักสีเขียวเหนียวเหนียว
เรากินแค่รองท้อง
แต่กิน
สรุปเราไม่รองท้องแล้ว โหตีนไก่เผ็ดๆอย่าง
นี่ก็อร่อยแต่ว่ามีกลิ่นผักหน่อย
อันนี้แพง
ร้อน ใส่แป้ง
อันอื่นยังพอกินได้
อร่อย